บ้านสาแก้ว
เชฟ ไปซื้อแล้ว
โอ้โหสองอาทิตย์แล้วนะไม่ได้มานะ
จ้า ตะปูเจาะเจาะตะปูกอง
<laughs>
แต่นักจอฤาษีในบ้านวาน
จ่าเอ็มไว้ ตั้งชื่อให้ในจ้ามือจ่าเอ็มมาแล้ว
เอาบ้านกกอกเห็นว่ามีหลอดไฟบอกเขาตั้งไฟถนนบอกอืม
ได้แล้วบอก ไฟแจ้งแล้วบอกบ้านเฮา
ไฟส่องสว่าง
แจ้งเราเด้อ
ในถนน
โอ้
เออ
นี่จะไม่ได้เบิ่งคลิปเขา
ได้หมดแล้วล่ะ
แล้วก็มอดอีกแล้ว
จนฮอดบ้านลุงหมดแล้ว
แล้วก็มอดอีกแล้ว
ฮะ
แล้วก็มอดแล้ว
ฮอดแล้ว
เขาแค่ลองลองไฟ
อ๋อทดสอบ
ทดสอบดู
อ๋อ
มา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  อยู่กับสววันนี้
อืมอยู่กับสวนะ เมื่อกี้ก็โทรหาลุงแล้วลุงก็
ว่าหาลุงแล้วเนาะ
อยู่แถวนี้แหละ
แต่ไม่รู้ว่าโคกสง่าอยู่ไสมัน
<laughs> อยู่แถวแถวนี้ปะนะแต่ว่า มาบอกตำบลใด
ในส่งลุงส่ง location มาให้
แถวรอบบ้านวานอยู่ล่ะ
อืมก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็กลับมาครับ
แถวรอบบ้านวาน
กัดเขาว่าเขาแห่เพียง ไกลดอก แต่ที่แล้วแหละ
แห่แล้วหรอมั้งกินข้าวอยู่ฮะ
แล้วแล้ว
อืม
ทำแม่นเราทานางรำกับบ่ได้ไป
โอ้เส้นเขียวมันเส้นเขียว
เอาเอาอะไรอันนี้
เส้นใหม่นะ
อ๋อเส้นใหม่นะ
มีหยก
แจ้งคิวเขาบ่เนี่ย
อ๋อเป็นมีหยกอ๋อเหมือน เอ็ม เค นะมีหยก
เอาเชิญนั้น
ใช่มีหยกของ เอ็ม เค
คือเก่านี่มัน
แอดมิวไม่ใช่แอดมิว
อยู่ในร้าน
ยืม iPad เบิ้งบอลเนอะเหมือนแรงเนี่ย
<laughs> อยู่ในร้าน
ส่วนลุงช่างเบิ้งบอลนะ ดูบอลดูบอล แมนยูแข่งนะวันนี้
จอใหญ่เลย
อืม
ทีวีเลย
<laughs>
ร้านกาแฟเปิดแอร์เย็นๆน่ะ
ผมไปบนไว้แล้วก็รอเพลงเขา
จอใหญ่เลย
เออไปนอนร้านกาแฟรอเหมือนแรงเนี่ย
มีทีวีด้วย
นานแล้วจะปีแล้วบนไว้ไม่ได้แก้สัก
ป้าดานอนห้องนั้นแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยว
ประดายึดห้องแล้ว
ยึดแล้วเราไปนอนร้านกาแฟเดี๋ยว
เดี๋ยวน้องไปจัดห้อง
ดูแลด้านหน้าดูแลด้านหน้าเราไปยึดศาลาพระศาลาพระ
เอ้ยบ้าน
ศาลาพระเรา
เราลืม
เออมันต้องเปิดเพลงหลายที่
ป้าแตนบอกให้ไป
รู้แล้วอืม
ลุงเหมือนว่า
เดี๋ยวกินเสร็จ
มาลำอะไรที่นี่ผมว่าโอ้ลำแก้บน
เดี๋ยวอิ่มก่อน ทุกคน
บอก
เนี่ยตา
ไม่เสร็จไม่ต้องออก
เมื่อกี้ผ่านในกุดเรือคำมาคนเยอะมากนะผมน่าจะมีงานบุญนะ
มาเดี๋ยวบอกให้ ให้ไปช่วยกัน
ไปบน
กุดเรือคำ
บนไว้นานแล้วไม่มีเวลา
จ้าก็นอนที่ร้านกาแฟ
ไม่มีเวลาไปแก้
ครับเดี๋ยวขอกุญแจลุงเอาไปดูแลด้านหน้าด้วย ตอนคืน
บนไว้ว่าจะมาลำหน้าองค์ปู่
ตีเลยตีหนึ่งตีสองโอเค
เฮ้ยมีพระใหญ่อยู่กลัวอะไร
ข้างมันก็จะแน่เลยเนาะ
ไม่ต้องกลัว
<laughs> ศาลาพระบอกไง
ตรงหน้า
คนเรียก คนจะได้ให้โชค
แต่จะมีเสียงกึกกักอยู่นะ ร้านกาแฟไปนอนบ่อยแล้ว
บ้าง
จะมีเสียงกึกกัก
โอ้
<laughs> เป็นมาหยอกเป็นมาหยอก
ไอ้เจ้าที่เจ้าที่
พี่มาหยอกอืม
ไม่ต้องไปหรอกได้เยอะแล้วล่ะบุญน่ะ
โอ้
เงินบ่
แก้ป่ะเนี่ย
ทำมาดิได้หลายรถสิบล้อแล้วนะเนาะ ทำบุญ